Went to talk business today. <laughs> Haha. I went to see uh, my supplier today to talk and all is good. ตกใจ โอ้โห ตกใจในความสวย เกินไปมาก สวัสดีค่ะพี่อาน่าสวัสดีค่ะ ใช่คนเดียวใช่คนเดียวกันกับใน TikTok หรือเปล่า I love your voice. I love I love you. You have a Hi, hello, hello. Where are you? I am at home right now. ขนตาสวย ขอบคุณค่ะ หลุดไปเยอะมาก แบบแหว่งเลยอะคือฝั่งนี้คือแหว่งไปแล้วอะทุกคนดูเล็บสิ วันนี้เราเพิ่งไปทำเล็บมาแต่ว่าแบบคือเราอะบอกเขาว่าเราอะอยากติดแค่เล็บเดียว เราไม่เคยติดอีจี้นี้มาก่อนเลยใช่ปะเราบอกเขาว่าเราอยากติดแค่ เราอยากเราบอกเขาว่าเราอยากติดแค่นิ้วเดียวใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่าลองมาเล่นๆ ตอนแรกอาจจะติดนิ้วโป้ง แต่ว่าแบบพอไปไปมาแล้วแบบรู้สึกว่านิ้วชี้ก็น่ารัก มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้คือติดแค่นิ้วเดียว สวัสดีครับคุณสวย สวัสดีค่ะ I love you, Nana. I love you too, Tessa. So cute มาก Thank you. น่ารักขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เราจะมาไลฟ์แบบว่าแวบๆนะทุกคนวันนี้แบบว่าแอบเหนื่อยนิดนึง มาแบบแวบๆนะคะ You make us love Thailand even more. Oh my god. My my pleasure, my honor. I love your nails so much. I like my nails too. It's the first time like putting like sticking something onto it. มาจงมาจะ มาองมาอายอะไร มาจุบนี่มา You're so kind. Thank you. Yes, so if anyone has any questions to ask me, you can ask me. If you don't, and if you just want to talk, you can also comment. Um ใช่ค่ะทุกคนเอ้ยแอบเหนื่อยนิดนึง วันนี้เรากลับมานะคะ เราล้างแบบว่าเมคอัพออกหมดแล้วอ๋อสวัสดีค่ะพี่ตีฮัลโหลขอเว็บไซต์พี่ตรีหนึ่งทีนะ ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นยังไงบ้าง Hello guys, you can talk to me. โอเคทุกคนแต่ว่าอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะไปแล้วทุกคน เธอชอบกินไอติมเปล่า ฉันชอบกินไอติมมากเลย แบบฉันชอบกินของหวานมากกว่าของคาว ตอนเด็กๆเป็นคนที่แบบผอมมาก ฮัลโหลพี่จี พี่จี หนูเคยไปเวียดนามไหม เคยไปครั้งหนึ่งค่ะ เคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นไปทริปกับ จี ดี เอช ค่ะ ไปเวียดนามครั้งหนึ่ง Her smile brightens up the world. ว้า หนูหนูยิ้มหวาน You're my cute girl has become hot lady now. Yes, but I still have uh, my cute side is still there. Just, um, I don't know. <laughs> Yeah. So it's very, very glad to come in live and talk to everyone. น่ารักขอบคุณค่ะ Okay, I'm so tired. ตอนนี้นะคะ เรา เอ้ย ซื้อไอติมไปจีบเลยเหรอ ได้ เอาได้ทุกรสเลย เราเป็นคนชอบไอติมมาก เราเป็นคนชอบไอติมแบบ salted caramel ก็ชอบมากทุกคน แบบ salted ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ Hello hello ทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือเดี๋ยวเราจะต้องไปร้องเพลง เอ่อ ในงานงานหนึ่งนะคะ แล้วก็คิดว่าจะได้ร้องเพลงโลมาทุกคนโลมา ไม่ใช่ปลา ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าครั้งล่าสุดที่ร้องทำได้ไม่ค่อยดีเลย ก็เลยตื่นเต้นมาก Hi Nana hello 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 ได้มาเห็นหน้าใกล้ๆแบบนี้ มันก็รู้สึกเขินๆนะทุกคน Oh, but I think I'm gonna go soon. Butter Bear ให้ฟังหน่อยครับ ไม่รู้จักเลยค่ะ Butter Bear Sleep tight นะนานานะน้องนานาขอบคุณคุณออย จำคุณออยได้นะช่วงฉลาดเกมโกงที่เราเจอกัน ที่เราที่เราคุยกันเยอะๆ ใช่ไหมอืมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ไม่ไหวเลยขอจัดองค์ประกอบร่างกาย อยากให้นาน่าร้องเพลงอีกคิดถึงเสียงมาก เดี๋ยวมันต้องมีเพลงแน่ๆ เพราะตอนนี้เรากำลังซุ่มทำเพลงอยู่ เรากำลังทำเพลงอยู่เหมือนกัน เป็นเพลงเดี่ยวใช่ไหมคะอืม แต่งเองอะทุกคน มีคนช่วยแต่งนิดหน่อย แต่ว่ามันเป็นเพลงที่ตอนนี้กำลัง in the process แล้วมันดีมากเดี๋ยวสักวันหนึ่งคงจะได้ฟัง <laughs> แต่วันนี้ขอใส่ฟิลเตอร์สักหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามของเรา โอ้ย สวยเลยทุกคน แต่มันดูปลอมๆไหม ขอโทษนะทุกคนอยู่ดีๆมันก็รู้สึกเหนื่อย อันนี้น่าจะเป็นฟิลเตอร์ที่เหมาะที่สุดแล้วกับการไลฟ์ พี่นาน่าสวัสดีค่ะ ทุกวันนี้ยังเพลงโลมาไม่ใช่ปลาอยู่เลยใช่ แล้วเราก็จะได้ไปร้องในงานด้วยทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย พี่นาสวยจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราใส่ฟิลเตอร์ก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยรอดอยู่ทุกคน แต่เล็บสวยมากเลยทุกคนดู มันเป็นแบบผงขัดอะซึ่งเขาบอกว่าแบบผงขัดมันจะอยู่ได้ไม่นานมาก เราเคยขัดไปครั้งหนึ่งแล้วมันอยู่ได้แค่แบบวันเดียวมันก็หลุดแล้วอะ แต่ว่าอันนี้มันก็แบบ ก็ใช้ได้อยู่ เออ มันก็แบบมันจะดูแบบ pearl pearl มุกมุก ช่วงนี้เป็นไรก็ไม่รู้อินกับมุกมากๆเลยนะคะ อินกับมุกมากแบบมุก everything มุกกับสีชมพู ชอบเสียงน้องมากขอบคุณค่ะ รีวิวชาเลตโอ้โหชอบมาก ชอบชาเลตมาก ชอบชาเลตมาก คือเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแบบอยากทำอะไรก็ทำ ก็เลยชอบมาก แล้วก็เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มี talent นะคะ หนูทำ หนูทำ ทำอะไรนะ ทำอะไรนะขอโทษเราลืมไปเราทำอะไรนะ ทุกคนเคยแบบมีคนแบบมาไลฟ์แบบ ดีใจที่ชอบนะคะ ดีเลยค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ โอเคทำไมเอยยอดคนดูเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงงงมากตอนนี้ เออมีคนส่งหัวใจมาให้ขอบคุณมากนะคะ โอ้คือล่าสุดเราไปเล่นออกกำลังกายมาทุกคนแล้วคือแบบ คือมัน คือมัน มันปวดร้าวไปทั้งร่างกายไม่สามารถเดินแบบปกติได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนเพราะว่า เหนื่อยมากเลย ขอบคุณทุกคนที่ปกติตื่นกี่โมงฉันตื่นแบบ ถ้าเกิดไม่มีงานนะฉันตื่นแบบ สิบโมงอะไรแบบเนี้ย <laughs> เป็นคนชอบนอน โอเค ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม สู้ๆนะคะน้องมีน ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีผ่านไปด้วยดีนะคะ ฝันดีค่ะ ฝันดีนะคะคุณอินดี้ แล้วก็ mini heart ให้กับคุณกริดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อืม ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ อย่าคิดเยอะเกินไปนะคะ ใครเครียดๆอยู่ก็ ให้ กลับมา อยู่กับลมหายใจ <laughs> มันช่วยจริงๆอะทุกคน ชอบในละครตอนโดนผึ้งต่อยมากครับ ดีเลยครับ มีแบบน่าจะเป็นแบบฉากไฮไลท์ของตูนแล้วอะที่แบบ คนน่าจะดูเยอะที่สุดก็คือช่วง คนน่าจะชอบตอนที่โดนผึ้งต่อยมากที่สุด ซึ่งมันก็แบบ คุ้มค่าแก่ คนเพราะว่า เพราะว่า ทำปากนานมากแต่ละทีที่ทำปาก โอเค ทุกคน เช่นกันค่ะ โอเค Thank you everybody for watching. I'm going to go. I'm going to end the live now.